ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงเรามาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเปิดรายการมาเนี่ยนะก็อยากจะร้องห่มร้องไห้อย่างมากเลย เพราะว่าน้องบอยปกรณ์เนี่ยประกาศแบบชัดเจนแล้วว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าจีบน้องเฟย์หรือหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีน้องเฟย์เฟย์ฟางแก้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเขาเนี่ยนะไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์ด้วยกันเขาไปดูสวนสัตว์ด้วยกันเขาไปดูสัตว์แต่ละตัวเนี่ยมันช่างแบบอิจฉาน้องสัตว์มากเลยและที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนถามเล็กซี่มาเยอะมากๆว่าสรุปความสัมพันธ์ของน้องบอยปกรณ์กับน้องเฟย์เนี่ยเป็นอย่างไรกันแน่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วและสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะคือก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยอย่างน้องบอยปกรณ์เนี่ยตามจีบน้องเฟย์แต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีงานอีเวนต์มันไม่มีงานต่างๆที่จะไปสัมภาษณ์น้องบอยปกรณ์เราก็เลยไม่ทราบว่าความสัมพันธ์ของบอยปกรณ์กับน้องเฟย์เนี่ยเป็นอย่างไรแต่ครั้งนี้ค่ะมีงานอีเวนต์กลับมาแล้วงานอีเวนต์เริ่มมาแล้วนะหลังจากโควิดเริ่มซาซาเนี่ย คือเราจะเห็นว่าน้องบอยปกรณ์เนี่ยออกงานแล้วก็ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยอมรับแหละว่ารู้จักกับเฟย์นะแล้วก็การที่ไปเที่ยวหัวหินในครั้งนั้นเนี่ยคือน้องบอยไปกับครอบครัวน้องเฟย์ก็ไปกับคนรู้จักแล้วมีโอกาสได้เจอกันนะอ่ะวันรุ่งขึ้นก็น้องบอยปกรณ์ก็บอกใหม่ยืดอกแบบแมนๆเพราะมันมีภาพออกมาไงว่าทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์เที่ยวสวนสัตว์ด้วยกัน เล็กซี่ก็แฟนไปสัตว์ในซาฟารีเวิลด์ด้วยนะคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องบอยกับน้องเฟย์เนี่ยเขาไม่ได้ปิดแต่อย่างใด แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าต้องให้เขาเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาด้วยในส่วนนี้เพราะว่าน้องบอยกับน้องเฟย์เนี่ยไปด้วยกันและการที่เขาไปด้วยกันเนี่ยนะเวลามีแฟนคลับขอถ่ายรูปหรือว่าประชาชนคนทั่วไปเนี่ยอยากถ่ายรูปกับดาราเนี่ยก็เข้าไปขอถ่ายซึ่งน้องเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นน้องบอยปกรณ์หรือว่าน้องเฟย์เนี่ยเขาก็อนุญาตให้ถ่ายภาพนั่นหมายความว่าการคบกันของบอยกับเฟย์เนี่ยอุ้ยจะบอกว่าคบตามจีบแล้วกันเนาะบอยกับเฟย์เนี่ยก็เรียกว่าฝ่ายชายเนี่ยตามจีบฝ่ายหญิงอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรักอีกหนึ่งสัญญาณดีๆกับความรักในครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นกับบอยปกรณ์แต่สิ่งที่สำคัญมากๆตอนนี้เนี่ยสาวๆหลายๆคนร้องห่มร้องไห้กันไปใหญ่เลยบอกว่าพี่บอยไม่โสดแล้วใช่ไหมรวมไปถึงค่ะคุณป๋อมแปมอ่ะอ่า ยายยายป๋อมแปมของเราเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้บอกว่าอุ้ยปล่อยให้ฉันรอจีบกันอยู่สักพักหนึ่งนะเอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจให้กับคุณป๋อมแปมหรือเป็นกำลังใจให้กับยายป๋อมแปมด้วยนะและก็แสดงความยินดีกับ เส้นทางความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ของน้องบอยปกรณ์กับน้องเฟย์นะคะ happy ending เรียบร้อยแล้วหมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok ติดตามไปได้เลยที่ MAYA HOTNEWS นะรวมไปถึงในส่วนของทุกการติดตาม หนึ่งพัน นะคนที่ หนึ่งพัน เนี่ยจะได้รับเสื้อจาก MAYA HOTNEWS ของเราด้วยนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นการขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะและอีกที่อีกหนึ่งสำคัญเลยนั่นคืออีกหนึ่งแพลตฟอร์ม Facebook Live ของเราที่มายาไลฟ์ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมกันสดๆชมกันสดๆผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ที่ MAYA HOTNEWS ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงท่านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปแสดงความยินดีกับบอยปกรณ์กับน้องเฟย์ก่อนค่ะ